แบ่งปันความรู้ครับ ผมจะรื้อรถเครื่องรถ ให้ดูแบบถ่ายทอดสดเลยนะครับ ผมจะรื้อรถ เพื่อเช็คดู วาล์วไอดีไอเสียแล้วก็ลูกสูบเสื้อสูบนะครับ ว่าเขา มีสภาพเป็นอย่างไร ทำไม รถถึง สตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าไล่จากระบบภายนอกแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็เลยจะ มารื้อ เครื่องยนต์ มอเตอร์ไซค์ ให้เพื่อนๆดูแบบสดๆเลยนะครับ ฝากด้วยครับไมค์ เอ็น เก้า ครับ ขนาดเครื่องปั๊มลมทำงานอยู่ก็ยังตัดเสียง รบกวนได้ดีครับนี่ครับ ไมโครโฟนตัดเสียงครับอัดวิดีโอเพื่อเก็บไว้ดูใช้ไมค์ตัวนี้ครับช่วยได้ครับตัดเสียงรบกวน ผมอาจจะพูดติดติดขัดขัดๆนะครับเพราะว่า ป่วยหลายโรคครับ ก็เลยเหมือนกับสมองสั่งงานช้าไปนิดนึงนะครับอาจจะพูดติดขัดหรือว่าพูดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วย ผมจะเริ่มรื้อจาก รื้อท่อไอเสียครับ ถอดท่อไอเสียได้แล้วนะครับ น็อตใส่ตำแหน่งเดิมครับอาจจะไม่เห็นนะครับมุมกล้อง แต่แต่ฟังผมพากไปด้วยครับ ใส่ไว้สักสองสามเกลียวครับ ไขควง ที่ใช้ไขน็อตทุกตัวควรจะเป็น ไขควงตอกนะครับ ใช้ไขควงตอก เพื่อหัวน็อตจะได้ไม่เสียหายนะครับ คลายให้เขาหลวมก่อนนะครับถึงค่อยใช้ ไขควงธรรมดาขัน นี่ครับยากแล้ว ถ้าไม่ใช่ไขควงตอกจะออกยากครับ เพราะน้ำหนักขันไม่ถึงครับ ติดถนนนะครับก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวน ท่อไอเสียเขาจะติดอยู่กับ ชุด เซ็นเซอร์ ตรวจจับ ควันนะครับแล้วก็หัวเทียน เมื่อผมรื้อออกมาอย่างนี้นะครับน็อตทุกตัวผมจะเอาเข้าตำแหน่งเดิมครับ กันลืมครับ เพราะถ้าไม่เข้าตำแหน่งเดิม มักลืมครับมักใส่ผิดตำแหน่งมั่งน็อตสั้นน็อตยาว เหมือนเรารื้อพัดลมนะครับ ที่เรา พัดลมที่เราใช้ทุกวันนะครับ ถ้าเกิดเราสับสลับน็อต ตัวยาวไปใส่จุดที่สั้นนะครับ ไปชนขดลวดเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่า พยายามให้อยู่ในตำแหน่ง เดิมนะครับพวกน็อต วิธีการลืมก็คือฝัง ไว้ เราถอดจากตรงไหนเราก็ใส่ไว้ครับ รื้อไปเรื่อยๆครับ ติดตรงไหนก็ให้ให้ดูครับ น็อตตัวไหนผมจะ ใส่เขากลับที่เดิมนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ เพราะว่า สายตา ผมอยู่ที่งานนะครับ สวัสดีคุณพัศพรครับเสียงชัดไหมครับภาพลื่นไหลไหมครับ หรือไปเรื่อยๆครับ รุ่นนี้ผมเพิ่ง รื้อเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมรื้อจากตรงไหนน็อตจะอยู่ที่เดิมครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ อยู่ที่เดิมทำไงถึงจะอยู่ที่เดิมผมก็ ใช้ยางผูกเข้าไว้ครับ เพราะเขามีฝั่งสั้นฝั่งยาวอย่างนี้ครับเราไม่ต้องไปจำครับ เนี่ยครับ ผูกไว้เลย ผมเป็นช่างจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ มีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือ ผมจะเอาเครื่อง เอาเสื้อสูบไปทำกับแกนะครับก็คือ แกชื่อ เอ๊ไม่รู้พูดชื่อแกได้หรือเปล่านะครับอ่า อ่าไม่พูดแล้วกันนะครับอยู่ในอำนาจนี่แหละครับ ผมเอาเครื่องเอาอะไรไปทำกับแก ข้อดีของการถ่ายวิดีโอไว้หรือไลฟ์สดแบบนี้นะครับ ก็คือ ถ้าผมลืมผมก็มาเปิดดูวิดีโอ ย้อนหลังได้ครับนี่แหละข้อดีของเขาครับ ผมก็ทำแบบนี้มาตลอด อันดับแรกนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องจดจำเลยก็คือ น็อตสี่ตัวนี้ แหวนเขาเหมือนกันไหมครับ รถคันนี้นะครับเป็นแหวนทองแดงทั้งสี่ตัวโอเคไม่ต้องจำครับ ถ้า บางรุ่นนะครับเขามีตัวเดียว อยู่ตำแหน่งไหนเราจะผมจะ mark สีครับ mark สีไว้เลยนะครับ เอาสีขีดไว้เลยนั่นคือความหมายว่า แหวน ทองแดงอยู่ตำแหน่งนั้นครับ แต่ รถคันนี้นะครับมีสี่ตัวผมไม่จำครับ เพราะว่าเขาเหมือนกันนะครับ วิธีขันน็อตออกนะครับ ให้ขันสลับครับอย่างเราขันบนซ้าย เราก็ขันล่างขวาครับ นี่ครับ น็อตหายไปตัวครับถึงว่าน้ำมันเครื่อง ไหลออกครับ มีรอยมีจุดรั่วของน้ำมันเครื่องครับ ฝั่งนี้ไม่มีน็อตมาตัวครับ ผมก็จะเอายางผูกไว้เหมือนเดิมครับ หมุนหาตำแหน่งไว้ครับ หมุนหา mark ไว้ครับ mark จานไฟครับ mark ตัว T นั่นแหละครับ